สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ห้องเรียนคณิตโดยครูจุนะคะ จะมานำเสนอใน part ที่ เจ็ด ค่ะ เรื่องสมการลอการิทึมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่สมการลอการิทึมเนี่ยครูก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้สมการ exponential อีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการแก้สมการโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับลอการิทึมมาช่วยแก้สมการนะ คือในการแก้สมการ exponential ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยเราสังเกตว่าจะมีบางสมการเนี่ยที่เราไม่สามารถแก้สมการโดยใช้สมบัติของฟังก์ชัน exponential เราจำเป็นจะต้องนำความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันลอการิทึมมาช่วยในการแก้สมการนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้เนี่ยจะเป็นค่าโดยประมาณที่ใกล้เคียงกันเท่านั้นนะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงหาคำตอบของสมการ ห้า ยกกำลัง สอง x นะคะ เท่ากับ สิบสาม จะเห็นว่าสมการเนี่ยเราไม่สามารถใช้สมบัติของฟังก์ชัน exponential มาช่วยได้ คือทำฐานให้เท่ากัน หรือทำเลขยกกำลัง หรือทำเลขชี้กำลังให้เท่ากันได้นะคะ เพราะนั้นครูก็จะ take log เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ พอ take log เสร็จปุ๊บนะคะ ตรงอ่ะก็จะได้เป็น log ห้า ยกกำลัง สอง x เท่ากับ log หนึ่งจุดสาม คูณ สิบ ครูก็นำ สิบสาม เนี่ยมาเขียนในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเปิดตาราง log นะ อันนี้ก็ใช้สมบัติของ log นะคะ ย้ายเลขชี้กำลังไว้ไว้หน้า log นะคะ ก็จะได้เป็น สอง x log ห้า เท่ากับ log หนึ่งจุดสาม บวกด้วย log สิบ นะคะ log ผลคูณก็คือ log บวก log นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ย้าย log ห้า เนี่ยมาหาร ก็เป็น log หนึ่งจุดสาม บวกด้วย log สิบ หารด้วย log ห้า นะคะ ก็เริ่มเปิดตาราง log แล้วนะ log หนึ่งจุดสาม ก็มีค่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสามเก้า นะคะ ส่วน log สิบ มีค่าเป็น หนึ่ง แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดหกเก้าเก้าศูนย์ นะคะ ทางนี้เราก็ดำเนินการบวกแล้วก็หารเลย ก็ได้เป็นมีค่าประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้าสามหก นะคะ เสร็จแล้วก็ย้ายสองไปหารนะคะ ก็แสดงว่า x มีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าหกแปด นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง จงหาคำตอบของสมการ สาม ยกกำลัง สี่ x ลบหก นะคะ เท่ากับ สอง ยกกำลัง x ลบสาม นะคะ คูณด้วย สาม ยกกำลัง สอง x นะคะ จะสังเกตว่าสมการเนี่ยมีสามพจน์ แล้วก็จะมีอยู่สองพจน์เนี่ยที่มีฐานมีค่าเท่ากันก็คือฐานสาม เพราะนั้นครูก็จะย้ายมาให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ มาดำเนินการนะ ก็จะกลายเป็น สาม ยกกำลัง สี่ x ลบหก นะคะ จากคูณย้ายมาหารนะ หารด้วย สาม ยกกำลัง สอง x นะคะ เท่ากับ สอง ยกกำลัง x ลบสาม นะคะ หารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันนะ ก็จะกลายเป็นสามยกกำลัง สอง x ลบหกนะคะ เท่ากับสองยกกำลัง x ลบสามนะคะ เสร็จแล้วสังเกตไหมฐานทำให้เท่ากันไม่ได้นะคะครูก็ take log เข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ใช้สมบัติของ log เหมือนเดิม ย้ายเลขชี้กำลังไปไว้หน้า log นะคะ ก็จะกลายเป็น สอง x ลบหก คูณด้วย log สาม เท่ากับ x ลบสาม คูณด้วย log สองนะคะ เสร็จแล้วก็นำ log สามเนี่ยคูณเข้านะคะ ก็เป็น สอง x log สาม ลบด้วยหก log สาม เท่ากับ x ลบ log สอง ลบด้วยสาม log สองนะคะ สังเกตไหมครูก็จะย้ายตัวที่ x เนี่ยมาไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ ก็เป็น สอง x log สาม ลบด้วย x log สองนะคะ เท่ากับหก log สาม ย้ายหกตรงนี้จากลบมาบวกนะ หก log สาม ลบด้วยสาม log สองนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงตัวร่วม x ออกนะคะ ก็เป็น x คูณด้วยสอง log สาม ลบด้วย log สอง เท่ากับหก log สาม ลบด้วยสาม log สองนะคะ ก็ ย้ายนะคะไปหารก็ได้เป็น พอย้ายไปหารเสร็จปุ๊บสังเกตรูปสมการไหม ตรงเนี้ยจะคล้ายกันแล้ว เพราะนั้นครูก็จะดึงตัวร่วมบนตัวบนออกนะคะ ก็เป็นสามคูณด้วยสอง log สาม ลบด้วย log สอง เห็นไหมดึงตัวร่วมออกได้ ก็จะเหลือเท่ากับตัวล่าง เสร็จแล้วก็สองตัวนี้หารกันมีค่าเป็น หนึ่ง เพราะนั้นคำตอบก็ได้ x มีค่าเป็นสาม เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเข้าสู่สมการลอการิทึมนะคะ สมการลอการิทึมก็คือสมการที่มีพจน์อย่างน้อยหนึ่งพจน์อยู่ในรูปลอการิทึมนะคะ การแก้สมการลอการิทึมก็คือการหาค่าของตัวแปรที่ปะปนอยู่ในสมการลอการิทึมนะคะ ทีนี้มาดูรูปแบบหรือหลักการแก้สมการลอการิทึมนะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าสมการอยู่ในรูป log x ฐาน a เท่ากับ b นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นรูปเลขยกกำลังนะคะ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ a ยกกำลัง b หรือครูจะเรียกว่าปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกก็คือปลดเนี่ย ปลดฐานของล็อกให้เป็นฐานเลขยกกำลัง โอเคไหมนะ ถ้าสมการนี้มีล็อกอยู่เพียงฝั่งเดียว เราก็ใช้วิธีการปลดล็อกนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง ถ้าสมการอยู่ในรูป log x ฐาน a เท่ากับ log y ฐาน a นะคะ ให้ตัดล็อกออกทั้งสองข้างของสมการ อันนี้ครูจะเรียกว่าตัดล็อกนะ เดี๋ยวจะมีปลดล็อกตัดล็อกนะคะ พอตัดล็อกปุ๊บก็จะได้ว่า x เท่ากับ y เห็นไหมคะ ต้องเป็นล็อกฐานเดียวกันนะ อ่ะ ตัดทิ้งปุ๊บก็ได้ว่า x เท่ากับ y นะคะ ทีนี้หลังจากแก้สมการแล้วได้ค่าของตัวแปรแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องนำไปตรวจคำตรวจสอบคำตอบหรือแทนค่าตัวแปรนั้นนะคะ ในสมการว่าเป็นจริงไหมหรือมีความหมายไหม คำว่ามีความหมายก็คือว่าสมการล็อกเนี่ยหรือฟังก์ชันล็อกเนี่ยตัวหลังล็อกจะต้องมากกว่าศูนย์เสมอนะ นะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งจนหาคำตอบของสมการล็อกฐานสองของ x ยกกำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ เท่ากับสาม อันนี้มีล็อกฝั่งเดียว เพราะนั้นคุณจะใช้วิธีการปลดล็อกปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกก็คือปลดล็อกฐานสองออกเห็นไหมคะก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สอง ยกกำลังสาม สอง ยกกำลังสามมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็นแปดนะคะ ก็ได้เป็น x ยกกำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบแปดเท่ากับศูนย์แยกพหุนามนะ อ่าก็ได้เป็น x บวกสี่คูณด้วย x ลบสองเท่ากับศูนย์นะคะแยก factor นะคะแยกสองวงเล็บคูณกันนะ ก็ได้เป็น x เท่ากับลบสี่หรือสองนะคะอ้าวอย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะ ตรวจสอบคำตอบนะคะแทน x ด้วยลบสี่ในสมการนะคะก็จะได้เป็นล็อกฐานสองของลบสี่ยกกำลังสองบวกสองคูณลบสี่เท่ากับสามเอามาดูตรงนี้ก่อนลบสี่กำลังสองคือสิบหก สองคูณลบสี่ก็คือลบแปดเพราะฉะนั้นสิบหกลบแปดก็จะกลายเป็นล็อกแปดฐานสองนะคะล็อกแปดฐานสองก็ปลดล็อกก็จะได้ว่าแปดเท่ากับสองยกกำลังสามก็คือแปดเท่ากับแปดแสดงว่าสมการเป็นจริงนะคะ อ่ะ ต่อไปแทน x ด้วยสองนะแทนไปที่โจทย์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นล็อกฐานสองของสองยกกำลังสองบวกสองคูณสองเท่ากับสามนะคะสองกำลังสองเป็นสี่บวกด้วยสี่ก็เป็นแปดก็จะได้เป็นล็อกแปดฐานสองเท่ากับสามก็แสดงว่าแปดเท่ากับสองยกกำลังสามก็เป็นจริงนะคะแสดงว่าคำตอบของสมการก็คือลบสี่และสองนะคะคือแทนและเป็นจริงทั้งคู่นะ อ่ะตัวอย่างที่สองจงหาคำตอบของสมการล็อกฐานห้าล็อกฐานสองล็อกฐานสามของ x ยกกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับศูนย์อันนี้เนี่ยมีล็อกทางเนี้ยนะคะด้วยกันอยู่สามชั้นหรือสามตัวคูณกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะปลดทีละชั้นนะ จะปลดล็อกทีละชั้นหรือเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังนะคะอ่ะ เริ่มตัวแรกก่อนนะครูจะปลดล็อกฐานห้าออกนะคะก็จะกลายเป็นห้ายกกำลังศูนย์ฝั่งนี้ก็ได้เป็นล็อกฐานสองล็อกฐานสามของ x ยกกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับห้ายกกำลังศูนย์ ต่อไปปลดล็อกฐานสองออกต่อนะห้ายกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ นะก็จะได้เป็นล็อกฐานสามของ x ยกกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับสองยกกำลังหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็ปลดล็อกฐานสามออก ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับสามยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับสิบหก เก้าบวกเจ็ดนะ x เดียวก็คือบวกลบสี่นะคะอ่ะตรวจสอบคำตอบ แทน x ด้วยสี่ในสมการโจทย์นะ ก็จะได้เป็นล็อกฐานห้าล็อกฐานสองล็อกฐานสามของสี่ยกกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ สี่ยกกำลังสองลบเจ็ดก็คือสิบหกลบเจ็ดนะคะสิบหกลบเจ็ดก็คือเก้าฐานสามเห็นไหมคะ เก้าฐานสามตรงนี้นะล็อกฐานห้าล็อกฐานสองของล็อกฐานสามของสามยกกำลังสองตรงเนี้ย ล็อกสามยกกำลังสองฐานสามก็มีค่าเป็นสองนะคะก็มาต่อตัวนี้ก็ได้เป็นล็อกฐานห้าคูณด้วยล็อกสองฐานสองล็อกฐานสองล็อกสองฐานสองมีค่าเป็นหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นล็อกหนึ่งฐานห้าล็อกหนึ่งฐานอะไรก็ตามจะมีค่าเป็นศูนย์ก็แสดงว่าสมการนี้เป็นจริงนะคะ ต่อไปแทน x ด้วยลบสี่นะที่โจทย์นะคะก็จะได้เป็นล็อกฐานห้าล็อกฐานสองล็อกฐานสามของลบสี่ยกกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับศูนย์นะคะลบสี่ยกกำลังสองก็คือสิบหก สิบหกลบเจ็ดก็เหลือเก้านะคะเหมือนข้างบนนี้เลยนะครูก็จะรวบรัดมาตรงนี้เลยนะคะก็จะก็จะได้ว่าล็อกหนึ่งฐานห้าเท่ากับศูนย์ก็เป็นจริงนะคะ นะคะแสดงว่าคำตอบของสมการก็คือสี่กับลบสี่นะคะ อ่ะมาตัวอย่างที่สามจงหาคำตอบของสมการล็อกฐานเจ็ดล็อกฐานสามล็อกฐานสามของสิบเอ็ดยกกำลังล็อก x ยกกำลังสองลบเจ็ดฐานสิบเอ็ดนะคะ เท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์นะไม่ใช่เก้านะตรงนี้โทษทีนะคะเท่ากับศูนย์นะคะโจทย์ผิดนิดนึงตรงนี้เป็นศูนย์นะลูก อ่ะ เราก็เริ่มปลดล็อกปลดล็อกฐานเจ็ดออกมานะคะก็ได้เป็นล็อกฐานสามล็อกฐานสามของสิบเอ็ดยกกำลังล็อก x ยกกำลังสอง บวกสองฐานสิบเอ็ดเท่ากับเจ็ดยกกำลังศูนย์นะคะเสร็จแล้วก็ปลดฐานสามมานะคะฝั่งนี้ก็เป็นสามยกกำลังหนึ่งล็อกฐานสามหายไปนะเอาปลดฐานสามอีกตัวหนึ่ง นะคะฝั่งนี้ก็เป็นสามยกกำลังสามแล้วนะคะแต่สังเกตฝั่งซ้ายมือสิบเอ็ดยกกำลังล็อก x ยกกำลังสองบวกสองฐานสิบเอ็ดจำได้ไหมสมบัติของล็อกข้อนี้ ที่เขาบอกว่า a ยกกำลังล็อก x ฐาน a ต้องเท่ากับ x ถ้าตัวเลขฐานของเลขยกกำลังกับฐานของล็อกเท่ากันเมื่อไหร่ ให้ตอบตัวหลังล็อกเลยนะคะเพราะนั้นตรงนี้ฐานสิบเอ็ดตรงนี้ก็ฐานสิบเอ็ด ก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองบวกสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะแสดงว่า x ยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า x เดียวก็คือบวกลบห้านะคะอ่ะไปแทนค่าของสมการตรวจสอบคำตอบนะ แทน x ด้วยห้าในสมการนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล็อกฐานเจ็ดล็อกฐานสามล็อกฐานสามของสิบเอ็ดยกกำลังล็อกสิบเอ็ด ล็อกฐานสิบเอ็ดของห้ายกกำลังสองบวกสอง ห้ายกกำลังสองก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองก็เป็นยี่สิบเจ็ดโอเคไหมคะ ยี่สิบเจ็ดตรงนี้เห็นไหมสิบเอ็ดฐานสิบเอ็ดเพราะนั้นก็จะได้ตรงนี้เป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดคือสามยกกำลังสามแล้วก็ย้ายสามไปไว้หน้าล็อกนะคะก็จะเบื่อเป็นล็อกฐานเจ็ดคูณด้วยล็อกสามฐานสาม ล็อกฐานล็อกสามฐานสามมีค่าเป็นหนึ่งก็ได้เป็นล็อกหนึ่งฐานเจ็ดแสดงว่ามีค่าเป็นศูนย์เพราะว่าเป็นล็อกหนึ่งฐานเจ็ดฐานอะไรก็ตามล็อกหนึ่งเนี่ยฐานอะไรก็ตามมีค่าเป็นศูนย์นะก็แสดงว่าสมการเป็นจริงนะคะ อ่ะต่อไปแทน x ด้วยลบห้าก็ไปแทนที่โจทย์เหมือนเดิมนะ พอไปแทนปุ๊บสังเกตเนี่ยตรงลบห้ายกกำลังสองบวกสองเนี่ย มันก็มีค่าเท่ากับล็อกยี่สิบเจ็ดเหมือนตัวบนเลยเพราะนั้นครูก็ขอสรุปข้ามเลยนะ ก็จะได้ว่าล็อกหนึ่งฐานเจ็ดก็มีค่าเป็นศูนย์ก็เป็นจริงก็แสดงว่าคำตอบของสมการนี้ก็คือห้ากับลบห้าคือใช้ได้ทั้งห้าและลบห้าเป็นจริงทั้งคู่นะคะ อ่ะตัวอย่างที่ต่อไปนะตัวอย่างที่สี่จงหาคำตอบของสมการ นะคะ ล็อก สิบห้า x ฐานห้าเท่ากับสองลบล็อกสิบฐานห้า สังเกตว่าสมการตัวนี้มีล็อกทั้งสองข้างแต่ก็จะมีจำนวนเต็มมาหนึ่งตัวที่ไม่เป็นล็อกเพราะนั้นครูก็จะจัดการตรงเนี้ยจำนวนเต็มตรงนี้ให้เป็นล็อกก่อนนะคะ แต่เวลาเราเปลี่ยนเป็นล็อกต้องเปลี่ยนเป็นล็อกฐานห้าเพราะว่าอันนี้ก็ล็อกฐานห้านี่ล็อกก็ล็อกฐานห้าเพื่อสะดวกในการทำง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นล็อก สิบห้า x ฐานห้าเท่ากับล็อกห้ายกกำลังสองฐานห้าเห็นไหมเปลี่ยนเป็นล็อกฐานห้าปุ๊บตรงนี้ก็ต้องเป็นห้ายกกำลังสองนะคะให้สอดคล้องกันนะ ลบด้วยล็อกสิบฐานห้าก็จะยุบล็อกตรงนี้นะคะยุบเลยล็อกลบล็อกคือล็อกผลหารนะ ก็เป็นล็อก สิบห้า x ฐานห้าเท่ากับล็อก ยี่สิบห้าหารสิบฐานห้านะคะ เสร็จแล้วครูก็จะใช้วิธีการตัดล็อกฐานห้าออกนะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้า x เท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสิบเพราะนั้น x เดียวก็คือ ยี่สิบห้าส่วนสิบคูณด้วยหนึ่งด้วยสิบห้า หนึ่งส่วนสิบห้าก็คือหารด้วยสิบห้านะ อ่าตัดทอนแล้วก็ได้เป็น x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกนะคะอ่ะมาตรวจสอบคำตอบ แทน x ด้วยหนึ่งส่วนหกในสมการนะก็เป็นล็อก ฐานห้าของสิบห้าคูณหนึ่งส่วนหกนะคะเท่ากับตรงนี้ครูขอต้องยุบล็อกเลยนะเพื่อข้ามขั้นตอนนะคะ ก็เป็นล็อกฐานห้าของยี่สิบห้าส่วนสิบนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดล็อกฐานห้าทิ้งทั้งสองข้างก็เป็นสิบห้าส่วนหกเท่ากับยี่สิบห้าส่วนสิบ นะคะแม่สามหารก็เป็นห้าส่วนสองแม่ห้าหารก็เป็นห้าส่วนสองแสดงว่าเป็นจริง เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการก็คือเศษหนึ่งส่วนหก นะคะ อ่ะตัวอย่างที่ห้าจงหาค่าจงหาคำตอบของสมการ log x ฐานสามบวกด้วยสอง log สามฐาน x นะคะเท่ากับสามนะคะ อ่ะ สังเกตไหมตัวนี้ log x ฐานสามแต่ตัวนี้ log สามฐาน x นะคะ คล้ายกันเพราะนั้นครูก็จะจัดเปลี่ยนแปลงนะคะให้เหมือนกันนะคะ นะก็จะได้เป็น log x ฐานสามบวกด้วยสองส่วนด้วย log x ฐานสามเห็นไหมทำให้เหมือนกันแล้วสามตัวนี้ก็ย้ายมาลบสามเท่ากับศูนย์อันนี้เราอาศัยสมบัติข้อที่ว่า log x ฐาน a เท่ากับเศษหนึ่งส่วน log a ฐาน x จำได้ไหมสมบัติข้อนี้มีการย้ายขึ้นแต่สองตัวนี้เขาไม่เกี่ยวเพราะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องย้ายลงเขาก็อยู่ที่เดิมของเขานะคะ ทีนี้ครูก็ให้ log x ฐานสามเป็น a เพื่อสะดวกในการดูสมการนะ เพราะนั้นเจอตรงนี้ปุ๊บก็กลายเป็น a บวกด้วยสองส่วน a ลบสามเท่ากับศูนย์มีมันเป็นเศษส่วนเป็นตัวแปรใช่ไหมครูก็นำ a เนี่ยคูณตลอดเพราะนั้น a คูณ a ก็ได้เป็น a ยกกำลังสอง a คูณสองส่วน a ก็ได้เป็นสองตัดหารกันได้นะ a คูณลบสามก็ได้เป็นลบ สาม a นะคะเสร็จแล้วก็แยก factor นะคะ ก็เป็น a ลบสองคูณกับ a ลบหนึ่งแสดงว่า a ของเรามีค่าเป็นสองกับหนึ่งนะคะ อ่ะจาก a เท่ากับสองและหนึ่งนะสองกับหนึ่งนะก็ไปคืนเขา a คืออะไร a คือ log x ฐานสามก็จะได้เป็น log x ฐานสามเท่ากับสองนะคะปลดล็อกทิ้ง ก็ได้ว่า x เท่ากับสามยกกำลังสองแสดงว่า x มีค่าเป็นเก้านะคะ อีกตัวหนึ่ง log x ฐานสามเท่ากับหนึ่งปลดล็อกเหมือนเดิมก็ได้ว่า x เท่ากับสามยกกำลังหนึ่งก็แสดงว่า x มีค่าเป็นสามนะคะตอนนี้คำตอบของสมการของเราก็คือเก้ากับสามแต่อย่าลืมว่าเราต้องนำไปตรวจสอบคำตอบนะอ่ะกูจะไปอีกหน้าหนึ่งนะ อ่ะ ตรวจสอบคำตอบอันนี้คือโจทย์นะคะ หาคำตอบตรงนี้นะคำตอบของสมการเราได้เก้ากับสาม เริ่มแทน x ด้วยเก้าก่อนนะคะก็จะเป็น log เก้าฐานสามบวกด้วยสอง log สามฐานเก้าเท่ากับสามนะคะเก้าก็เปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสอง เก้าตัวนี้ก็สามยกกำลังสองโอเคไหม สองย้ายไปไว้หน้า log ก็เป็นสอง log สามฐานสามบวกด้วยสองส่วนสองเนี่ยตัวล่างก็ไว้ย้ายไว้หน้า log เหมือนกันนะ อ่าคูณกับ log สามฐานสามเท่ากับสามตรงนี้มีค่าเท่าไหร่มีค่าสองตัวนี้มีค่าเท่าไหร่สองส่วนสองนะคะ เพราะนั้นคำตอบก็คือสามเท่ากับสามก็คือเป็นจริงนะคะ อ่าต่อไปแทน x ด้วยสามนะ ก็จะได้เป็น log สามฐานสามบวกด้วยสองคูณด้วย log สามฐานสามเท่ากับสามตรงนี้สามฐานสามเป็นหนึ่ง สองคูณหนึ่งก็ได้เป็นสองเพราะนั้นคำตอบก็คือสามกับสามเป็นจริงก็แสดงว่า คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือเก้าด้วยแล้วก็อะไรด้วยและเก้าหรือสามนะคะ นะ อ่ะตัวอย่างที่หก ตัวอย่างที่หกนี้โจทย์เริ่มซับซ้อนขึ้นนะคะ แต่ก็จะใช้หลักการเดิมนะคะก็คือว่าถ้าเจอล็อกเนี่ยครูจะใช้วิธีการปลดล็อก แต่ถ้าเราไปเจอตัวเลขเราก็ใช้หลักสมบัติเรื่องการบวกลบคูณหารปกตินะคะเหมือนที่นักเรียนเรียนมานะ อ่าเริ่มนะเจอล็อกตัวแรกล็อกฐานสี่ครูก็ปลดละปลดล็อกฐานสี่มา เพราะนั้นก็เป็นสี่ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองก็คือรากที่สองของสี่รากที่สองของสี่ก็คือมีค่าเป็นสองใช่ไหมคะเสร็จแล้วครูก็ย้ายสองตัวนี้ไปทำไมต่อไปหารนะ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นสองหารสองโอเคไหมสองหารสองก็มีค่าเท่าไหร่คะมีค่าหนึ่งครูก็จะปลดล็อกฐานสามออกมาอีกนะคะก็จะกลายเป็นสามยกกำลังหนึ่งโอเคไหมสามยกกำลังหนึ่งมีค่าเป็นสาม แต่ทางซ้ายมือเป็นหนึ่งบวกพอปลดฐานปุ๊บก็จะเหลือหนึ่งบวกหนึ่งบวกก็ย้ายหนึ่งมาทำไมคะย้ายมาลบนะย้ายมาลบธรรมดาเลย นะคะก็จะกลายเป็นล็อก สอง เอ ลบหนึ่งฐานห้าเท่ากับสามลบหนึ่งเสร็จแล้วก็ปลดล็อกฐานห้าออกมาอีกนะคะ ก็เป็น สอง เอ ลบหนึ่งเท่ากับห้ายกกำลังสอง ก็แสดงว่า a ของเรามีค่าเป็นสิบสามใช่ไหมห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้าบวกหนึ่งก็ยี่สิบหก ยี่สิบหกหารสองก็ได้เป็นสิบสามนะคะเอามาตรวจสอบคำตอบนะ อันนี้คือโจทย์นะอันนี้คือคำตอบก็คือสิบสามนะคะ เราก็เริ่มแทน a ด้วยสิบสามไปนะคะในสมการนะ ขอดูตรงนี้เลยนะพอแทนปุ๊บอย่างอื่นเหมือนเดิมหมดนะแทน a ด้วยสิบสามก็สองคูณสิบสามลบหนึ่ง สองคูณสิบสามเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกลบหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะยี่สิบห้านะ ก็จะกลายเป็นล็อกฐานสี่คูณสองคูณล็อกฐานสามคูณด้วยหนึ่งบวกด้วยล็อกยี่สิบห้าฐานห้า ล็อกยี่สิบห้าฐานห้ามีค่าเท่าไหร่ก็มีค่าสอง สองบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ก็เป็นสามใช่ไหมคะตรงนี้มีค่าสองบวกหนึ่งเป็นสามก็จะเหลือ ล็อกฐานสี่คูณด้วยสองล็อกสามฐานสามล็อกสามฐานสามมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นล็อกสองฐานสี่ ล็อกสองฐานสี่ก็มีค่าเท่าไหร่ก็หนึ่งส่วนสองก็แสดงว่าสมการนี้เป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการก็คืออะไรคะ สิบสามนะ อ่ะตอนนี้จบ part ที่เจ็ดแล้วนะคะเรื่องสมการลอการิทึมหากนักเรียนมีข้อสงสัยนักเรียนสามารถติดต่อสอบถามครูทางไลน์ได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ Don't forget to do your homework อย่าลืมทำการบ้านนะคะเพราะว่าการบ้านมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถ สร้างความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไว้พบกันต่อไปนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ